ไม่ต้องใส่อะไร ไม่ใส่ชูรส ไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่ซีอิ๊วขาว ไม่ใส่ค่ะ นี่ นี่เลย โอ้ รู้เลย รู้เลยว่าเขาสุก เพราะว่าเขา เขา เอ่อ เขาไปนอนอยู่ข้างใต้หม้อ นี่ เขาจะ เขาจะเริ่มจะไม่ลอยแล้ว ข้างใต้หม้อเขาก็จะไปอยู่ใต้หม้อ เพราะเรา แต่เราต้อง ต้องระวังนะคะ แล้วถ้าเราไม่คอยคนเขาอ่ะ เพราะข้างใต้หม้อเขาก็จะไหม้นะคะ พี่พี่เพื่อน เราจะไหม้เอาเนาะ นี่ นี่ก็จะปิดไฟนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ เพราะเขาสุกแล้วเราแค่ปั่นเขา เราจะปั่น แล้วเขาจะเป็นเนื้อเดียวกัน เขาจะข้นมาก สีฟักทองเขาก็จะออกมา สีธรรมชาตินะคะ อันนี้คือสีของผักค่ะ ป้าตรีไม่ได้สีใส่สีนะคะ สีฟักทอง สีมันฝรั่ง แล้วก็สีของ เอิ่ม สีของ แครอท แล้วก็สีของ เอิ่ม บรอกโคลี เขาก็จะออกมาเข้มข้นมาก ทำเป็นซุปค่ะ ซุป ฝรั่งเขาก็จะกินกับขนมปัง หรือตักกินแบบนี้ก็ได้ ตักกินแบบนี้ก็ได้ กินง่ายๆ ซุปผัก ผักหลายๆอย่าง นี่ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ซุป ที่ ที่น่ากิน ที่อร่อยที่สุด ซุป ซุปผักค่ะ ซุปผัก นี่ เราก็ได้ซุป พี่พินเพื่อน เนี่ยซุปที่เราเห็นตะเกีย ตอนนี้ป้าตีก็ปั่นละป้าตีปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้วเขาเดือดแล้ว น้ำเขาก็ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำไม่ไม่ไม่สุก น้ำเขาก็สุก ผักเขาก็สุกแล้ว เพียงแต่เราปั่นให้เขาละเอียดให้เขาเป็นเป็นเนื้อเดียวกัน เนื้อเดียวกัน นี่ สุดยอด สุดยอดของซุป เดี๋ยวป้าตีจะให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะ สุดยอดของซุปเลยค่ะ คุณนงรักบอก อุ๊ยเขาเขาเดือด คุณนงรักบอก ใช่ค่ะ ได้ยินที่ ได้รู้ อ๋อ ได้ยิน ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก อ๋อ ป้าตีก็โอ้ย ภาษาไทยเนาะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักครับค่ะ เช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ นี่ ว้าว ซุป นี่ ว้าว ป้าตีให้ดูใกล้ๆนะคะ ซุป นี่ ซุป Jetzt eine, oder?
Ja.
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 Gemüse mit allem. อืม ซุปค่ะ ซุป Ohne Gift. เราก็จะตักนะคะ ปกติก็จะตัก ตักซุปเลย มาเลยค่ะ ตักซุป